วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่รัฐบาลเริ่มเดินหน้า kick off สำหรับโครงการ สามสิบ บาทรักษาได้ทุกที่ ในพื้นที่นำร่อง สี่ จังหวัดค่ะ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าพรรคเพื่อไทยได้ kick off โครงการสามสิบ
ครู่นะคะในช่วงนี้ ท่านก็ยังพบกับพี่น้องนะคะ พวกเรานะคะในพื้นที่ค่ะ
บาทรักษาทุกที่แล้ว
นะคะ
ในวันที่เจ็ด
เราต่าง
มกราคมนี้
รู้สึกชื่นชมยินดีแล้วก็
ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด
รักนะคะ
แพร่เพชรบุรีและนราธิวาส
ในพรรคท่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะคะ
แต่เดิมนโยบาย
ร้อยเอ็ด
สามสิบ บาทรักษาทุกโรค เป็นนโยบายที่เกิดขึ้นในยุคอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร
ก็จะมีทั้งชื่อแพทย์ และเลขวอลายเซ็นแพทย์เรียบร้อยเลยค่ะ
ถือเป็นนโยบายพลิกโฉมสาธารณสุขของประเทศไทย ให้ประชาชนมีหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า เข้าถึงการรักษาพยาบาลที่ได้มาตรฐาน ไม่ต้องล้มละลายไปกับการเจ็บป่วย เพราะไม่มีใครต้องเป็นผู้ป่วยอนาถา ต้องขายบ้านจำนองที่ดินเพื่อไปรักษาตัว โดยรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีที่บริหารประเทศมาเพียงระยะเวลา สาม เดือนเศษ ก็สามารถประกาศ kick off เดินหน้าโครงการต่อได้ในทันที สะท้อนถึงศักยภาพ ความรวดเร็ว และความพร้อมในการทำงานของรัฐบาล ซึ่งได้มีการยกระดับจากนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรคเป็นนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกที่
เมื่อวันที่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบหก ที่ผ่านมา
มี สี่ ด้านที่สำคัญในการดำเนินงาน
เพื่อยกระดับ
ได้แก่
ปรับระบบการบริการทั้งหมด
หนึ่งการลดความเหลื่อมล้ำ โดยเน้นให้มีหน่วยบริการมากขึ้น
นโยบายหลักประกันสุขภาพหมดของพี่น้อง
เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางของประชาชน
ชาวสาธารณสุข โดยเฉพาะชาวร้อยเอ็ดที่อำเภอ
สองลดความแออัดในโรงพยาบาล สาม ทำให้การเข้าถึงบริการเป็นไปอย่างสะดวกมากขึ้น
ท่านเลขาธิการพรรค สรวงศ์เทียนทอง
และสี่ เพิ่มคุณภาพบริการให้มากขึ้น
เนี่ย รู้สึกเป็นเกียรตินะคะแล้วก็รู้สึก
ครอบคลุมพื้นที่มากขึ้น และที่สำคัญคือการบริการสาธารณสุขที่สามารถเข้าถึงได้
ภาคภูมิใจอย่างมาก ที่ได้ เป็นส่วนหนึ่ง แล้วค่ะ
ผ่านบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่
เชื่อไหมคะเวลาผ่านไปยี่สิบสอง ปี วันนี้ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราจะอัปเกรดมันทำให้มันดีขึ้น สะดวกกับพี่น้องประชาชนมากขึ้น ตามกาลเวลาตามยุคสมัย ตามเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ วันนี้ดิฉันรู้สึกดีใจมากๆนะคะ ที่ได้เห็นความพัฒนาความก้าวหน้าของนโยบายนี้ แล้วก็มั่นใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ว่านี่จะทำให้ชีวิตของพี่น้องประชาชนดีขึ้นจริงๆ ก็ต้องขอบคุณนะคะ คณะที่ผลักดันนโยบาย สามสิบ บาท รักษาทุกโรคเมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้วนะคะ